ลงไปในแก้วเลยนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำผึ้งมะนาวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวน้องสตังค์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำน้ำผึ้งมะนาวแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ น้ำผึ้งมะนาวจากน้ำสควอชนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานได้มีโอกาสได้ไปซื้อนะคะ เดินซื้อที่ห้างนะคะ แมคโครนะคะ เราก็ไปได้น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ยี่ห้อไทชินะคะ ไทชิฟู้ดเนี่ยนะคะ เป็นน้ำผึ้งมะนาวสควอชเข้มข้นนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้แนะนำเลยค่ะ เพราะว่ามะนาวแพงมากนะคะ ช่วงนี้เราก็จะใช้เป็นผงมะนาวหรือน้ำมะนาวสำเร็จรูปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ อาจจะไม่เหมือนมะนาวสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็พอทานได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีน้ำผึ้งมะนาว เข้มข้น โซดา แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แล้วก็แก้วตวงนะคะ แก้วชง แก้วตวงนะคะ มาทำกันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งมะนาวนะคะ เข้มข้นเราจะใช้ วันนี้เราจะใช้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราก็จะใช้น้ำผึ้งมะนาวนะคะ รินน้ำผึ้งมะนาวไปที่ เราจะใช้ แปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ เราจะรินครั้งแรก สี่สิบ แล้วก็รินอีก สี่สิบ นะคะ จากนั้นนะคะ โซดาค่ะ เราใช้เป็นโซดาแบบนี้นะคะ พอเราใส่ใส่น้ำผึ้งมะนาวไป เราใช้ แปดสิบ มิลลิลิตร แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำโซดากันค่ะ น้ำโซดาเราจะใช้ น้ำโซดาเราจะใช้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ เราจะใส่ไป เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ก่อนนะคะ โซดานะคะ นี่คือน้ำโซดา ใส่ไป เจ็ดสิบ ก่อนนะคะ เราจะชงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วค่อยเติมโซดาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะคนก่อน นี่นะคะ น้ำผึ้งมะนาวเขาก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราใส่โซดาไปประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ น้ำผึ้งมะนาวเราใช้ แปดสิบมิลลิลิตร นะคะสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ถ้าใช้แก้วเล็กกว่านี้ก็ปรับสูตรลงมานะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆตักน้ำแข็งพูนๆแก้วนะคะ เมื่อตักน้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์พูนๆแก้วแล้วนะคะ เราก็จะแต่งหน้าด้วยมะนาวฝานบางๆนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาไว้ แต่เราจะเติมน้ำมะนาวทีหลังนะคะ เราใช้เป็นฝาโดมแบบนี้นะคะ ฝาโดมปาก เก้าสิบห้า ค่ะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมส่วนผสมของเราลงไปในแก้วเลยนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำผึ้งมะนาวของเรานะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็เติมโซดาส่วนที่เหลือลงไปเลยนะคะ จนเต็มแก้วเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้น้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ ง่ายๆจากครัวน้องสตังค์นะคะ ก็จะได้น้ำผึ้งมะนาวนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ช่วงนี้มะนาวแพงค่ะ ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ ก็จะมีกลิ่นน้ำผึ้งอ่อนๆนะคะ ด้วยนะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ ลงตัวนะคะ ไม่ต้องเติมเกลือเพิ่มเลยนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ